สวัสดีครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะฮะ Bright เอ เอฟ เก้า ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผมกับทางสปาชานะครับ Slimming Center นะครับ ต้อง ขอบคุณมากจริงๆกับทางสปาชานะฮะขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ตั้งแต่ออกมาจากบ้านเนี่ย งานแรกก็ของสปาชา จนมาถึงบัดนี้ก็ยังเป็นสปาชาอยู่นะครับผม ตอนนี้คือแบบรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วฮะ <laughs> ก็ ทุกคนรักสปาชาไหมฮะ Bright รักทุกคนก็ต้องรักถูกไหม อ่าขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หน่อยได้ไหม อ่าโอเค ถ้าทุกคนรักนะครับผม สักคอร์สฮะ <laughs> อีกแล้วสักคอร์สนะครับผมก็ ไหนๆเขาก็ให้ผมมาร้องเพลงอยู่บ่อยๆไงก็อยากจะให้ก็มีโปรโมชั่นดีๆอะไรต่างๆมากมายนะครับผมก็ อยากบอกทุกคนเลยนะฮะสำหรับใครที่มีปัญหารูปร่างนะครับผม ห่วงสวยนะครับผมหลายคนนี่อยากสวยอยู่แล้วอยากหล่ออยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำเลยฮะทางสปาชาครับผมสักคอร์สหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยวันนี้เรามี gift voucher ครับผมสุดพิเศษเลยนะครับ สองหมื่น บาทเลยอ่า ให้ทุกคนลองทดลองใช้กันดูนะครับผมก็สามารถรับได้หากมีบัตรเครดิตนะครับทุกสาขาเลยนะฮะก็สามารถมารับ gift voucher ได้บนเวทีนี้เลยนะครับผม ก็ อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะตอนท้ายมีแจกแน่นอนโอเคไหม สนใจไหมฮะ สนใจไหมครับ สนใจอ่าเชื่อว่าทุกคนสนใจอยู่แล้วเพราะว่า อ่าทางสถาบันนี่เขาชำนาญทางด้านนี้จริงๆนะครับผม เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ต่างๆนี่ทันสมัยทันเทคโนโลยีต่างๆมากมายจริงๆก็อยากให้ทุกคนลองกันดูนะครับผมก็สำหรับเพลงต่อไปนะฮะ โอ้ต้องขอบอกเมื่อกี้ เดินทางมาฝนตกหนักมาก แต่เรามีนัดกันตรงนี้ครับผมก็ด้วยใจฮะ พยายามครับผมฝ่าฟัน พายุฝนมา <laughs> เวอร์ไหมเวอร์ไหม ฝ่าฟันพายุฝนพายุฝนมาแล้วครับผมจนมาได้ร้องเพลงในวันนี้นะฮะ หลงทางบ้างหรืออะไรบ้างนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะฮะก็ สำหรับงานต่อไปก็หวังว่าจะได้เห็นหน้าทุกๆคนอย่างนี้นะครับผมขอบคุณมากจริงขอบคุณมากนะครับสำหรับเพลงต่อไปก็ เป็นอ่าซิงเกิลแรกนะ ซิงเกิลแรกของ Bright เองนะครับผมชื่อเพลงว่า ดังๆได้ไหม อ่าโอเคก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับผมทำความรู้จักกันเลยวันนี้ฮะเอาเพลงนี้ครับอย่าเพิ่ง say no ครับ